โอเคก็สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้ก็ตามสัญญาครับ กลับมาพบกับเกม Famicom Fighter อีกครั้งนะครับก็วันนี้ก็จะมาเล่นแก้มือจากคราวก่อนนะครับ ก็ไปซ้อมมาพอสมควรแล้วครับ แล้ววันนี้ก็จะไม่เล่นเป็นซิงเกิลนะจะเล่นเป็น โหมดทีมฮะไหนๆก็เล่นใหม่อีกครั้งแล้วก็เล่นเป็นโหมดทีมไปเลย ก็สำหรับ ทีมนะก็จะมีทีมได้ทีมละ2คนนะครับ ซึ่งคราวนี้เนี่ยผมจะไม่เล่นมาริโอแล้วผมจะเล่นตัวนี้ฮะยิกดักฮะ ก็สำหรับยิกดักนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครแนว mix up 50-50 นะครับ ซึ่งสาย mix up เนี่ยจริงๆเนี่ยมันเหมาะกับการเล่นกับผู้เล่นที่เป็นคนนะครับเพราะว่า ถ้าเป็น CPU เนี่ยตัว CPU เนี่ยเขาจะไม่ต้องมาเดาว่าเราจะ ทำการ mix up ยังไงนะจะ set up เป็น on hit หรือว่า set up เป็นการจับทุ่มนะครับ ซึ่ง CPU เนี่ยเขาก็ส่วนใหญ่จะเดาถูกเสมอนะครับการ mix up เนี่ยจะใช้กับ CPU ไม่ค่อยได้ผล แต่ถ้าเป็นทุกตัว mix up 50-50 เนี่ย ถ้าเจอกับคนเนี่ยอันเนี้ยจะเก่งครับเพราะว่าคนต้องเดาฮะว่าเราจะเล่นยังไง แล้วก็ตัวผู้ช่วยนะครับก็จะเป็นตัวนี้ฮะ โทโนแลนนะฮะ ซึ่งผมก็ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ย ถึงแม้มันจะเป็นโหมดทีมเนี่ยแต่มันเราเนี่ยบังคับได้แค่ตัวเดียวนะครับไอตัวผู้ช่วยเนี่ยมันก็จะมาในลักษณะของ assist แทนนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงฮะรอบนี้ มาถึงก็เจอตัวตึงนะมาริโอฮะ ก็การ assist ก็มีหลายประเภทนะฮะ ทั้งออกมาต่อช่วยต่อ combo หรือว่าออกมาโจมตีเฉยๆก็ยังมีฮะ เนี่ยฮะยิกดักนี่ก็ ต้องบอกว่า ลำบากฮะเพราะว่า mix up ได้ไม่เต็มที่ครับเจอกับ CPU นี่ก็ลำบากหน่อยฮะ เดี๋ยวเรียกเพื่อนมาให้ดูฮะ อันนี้คือผมไม่ได้บังคับนะอันนี้ CPU เป็นบังคับฮะก็โจมตีสักพักแล้วก็จะเปลี่ยนสวิตช์เป็นตัวเรานะฮะ ซึ่งเราก็สามารถเปลี่ยนเองได้เลยนะฮะถ้ามันไม่เปลี่ยนเนี่ยเรากดซ้ำอีกครั้งหนึ่งฮะ อันนี้เกจยังไม่มาเกจมาแล้วฮะก็เป็นเรา พลาด เจอทุ่มนี้สิ เจอไปสูบลมนะฮะสูบใหม่ นี่ฮะเราสามารถเนี้ย จริงๆถ้าพุ่งเนี่ยเราเลือกได้ว่าจะออนฮิตหรือว่าจะให้มันพุ่งไปเฉย ถ้าเราพุ่งไปเฉยเนี่ยถ้าคู่ต่อสู้เขากาเนี่ย เราก็สามารถจับทุ่มได้นะฮะ มันถึงเป็นตัว 50-50 เนี่ยโอ้เนี่ย พอเงี้ยไหมเป็น CPU เนี่ยเขาจะไม่ต้องเดาฮะ เขาจะสวนเลยเพราะเขารู้ว่า เรานี่คือ เรียบร้อยฮะมัวแต่คุย เดี๋ยวให้เพื่อนเราออกมาจัดการครับ เราก็นั่งดูครับ สำหรับเจ้าโทเรโน่นี่ก็มันจะเป็นสายมีทั้งท่าชาร์จนะฮะแล้วก็ท่ากดควงซึ่งท่ากดควงเนี่ยจะเป็นการยิงพลังนะครับ อันนี้เราชนะฮะ ส่วนพวกชาร์จเนี่ยจะเป็นท่าเตะซึ่งเป็นตัวละครที่ก็เล่นง่ายหนึ่งตัวฮะสำหรับโทโรโน่หรือโทเรโน่อะไรจำชื่อไม่ออกละโทโนแลนโทโนแลนเนี่ยต้องเอาจริงอะ โอ้ดูมัน combo อะมี assist ช่วยด้วยมา โอ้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  นี่มีเกตไหนลองเลี้ยว3สิโอ้โหโอกาสได้อีกแหมไอเวล เจอไป ท่ากระโดดทับฮะ นี่ท่าหากินเลยฮะ ออกไม่ได้ก็ เศษออกไม่ได้ก็เศษ โอ้โหมันคือเมื่อกี้เอ็กมา จึบ โอ้โห Sho2Ken ไอเวน นี่มัน เจอท่าหากินของเราฮะ เป็นตัวที่สู้กับไฟบอลค่อนข้างลำบากนะสำหรับตัวดิกดักเนี่ย มา ถ้าเจอพวกตัวแบบว่ารัดดาวสายไปชิดเนี่ยอันนี้จะสู้ง่ายหน่อยเพราะว่าเขาจะเข้าทางเรา หมายถึงโดดเก่งจริง เซตตกแตกไปซะ ทาปั๊มลมครับเรียบร้อย นี่ไม่มีเกตนะมีเกตจะเรียกเพื่อนมาจัดการนี่ อันนี้คือเรียกอย่างนี้ลักษณะการเรียกนี้เนี่ยมันจะเป็น ไม่ต้องใช้เกตนะฮะก็คือให้เพื่อนเรามาสู้แทน แต่ถ้าเป็นการเรียกแบบมีเกตเนี่ยจะเป็นการเรียกในลักษณะมาช่วยทำ assist นะครับจะทำให้เรา combo ได้ยาวขึ้นส่วน combo เนี่ย ก็ต้องไปซ้อมเองครับว่าใครจะ combo ยังไงอันนี้ ผมลองเล่นดูให้พอรู้ว่าเกมมันมีระบบอะไรนะครับ ก็ผ่านไปแล้วครับสำหรับ stage แรกนะฮะ ก็มัวแต่อธิบายตัวละครฮะเละเลยฮะ stage แรก โอ้ต่อไปเจอดิกดักเหมือนกันครับ อันนี้ผมอาจจะโดนมันทุ่มก็ได้นะเพราะว่าเราเป็นคนนะเราเดาไม่ถูกเหมือนกันฮะว่ามันจะเล่นอะไร บอบเบอร์แมนนี่เป็นสาย trap นะฮะเขามีพวกระเบิดไว้ mix up ด้วยเหมือนกัน เจอไปก่อนหนึ่งดอกไอ้น้อง โอ้ยเจอทุ่มครับ เรียกบอมเบอร์แมนมาเหรอ เจอทับไปก่อนเจอทับไปก่อนแก้ไม่ได้ก็โดนไป เนี่ย CPU มันแก้ท่านี้ไม่ค่อยได้ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ยิ่งใช้แต่ท่านี้เดี๋ยวก็ชนะนะ โอ้ยแต่เดี๋ยวจะหาว่าโกง เนี่ย เจอสูบลงไป โอ้ เดี๋ยวผมจะพยายามใช้ท่าซุปเปอร์จับให้ดูนะฮะ เราจะตายก่อน มา ได้ไหมเรียบร้อยฮะป้าบป้าบเนี่ยฮะเป็นซุปเปอร์เวลหนึ่งฮะ อะไรเพื่อน โอ้โดนจับคืน ไม่ได้การไม่ได้การ เจอเข้าไปเซ่ โอ้เรียบร้อยฮะ อันนี้ก็ไม่น่าพลาดนะเดี๋ยวเพื่อนเราออกมาสะกิดมันก็จะตายเลยฮะ เนี่ยฮะ เพราะมันโดนเราไปเยอะแล้ว จัดไปเพื่อน โอ้ยเจอมันใช้สลิงเนี่ยบอมเบอร์แมนเนี่ย มันเหี้ยมฮะมันเหี้ยมฮะ เป็นแอสซิดที่ร้ายนะ ผมเคยเล่นโหมดซิงเกิลแล้วสู้กับมันมันก็เก่งกันเนี่ยนะมันจะมี mix up อย่างเงี้ย โอ้ my god แย่ไปก่อนแย่ไปก่อนแย่ไปก่อนโอ้ยสลิงกลางอากาศ ไม่ได้แล้วเราต้องโกงไว้ก่อน ไอ้เวลเอ้ยโดดข้าม เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนมาก่อน <laughs> เพื่อนเราก็ฮะ <laughs> เพื่อนเราทำอะไรไม่ถูกครับ จริงๆตัวเจ้าตัวโทโนแลนเนี่ยท่าเวลสามมันเท่มากเลยนะ เป็น combo เตะแบบเตะขึ้นมายันสวงสวรรค์อ่ะโอ้โหแบบเท่จริง แต่ว่าตัวมันเล่นง่ายแล้วก็ พูดไงมันง่ายเกินไปอ่ะผมเลยไม่อยากเล่นไอ้ดิกดักนี่มันเล่นค่อนข้างยากครับเวลาเจอ CPU เพราะว่า เราใช้ศักยภาพได้ไม่เต็มที่ไงเพราะว่า CPU เขาไม่ต้องเดาอะอย่างผมบอก โอ้โหมันสลิงกาอากาศเว้ย อันนี้พวกท่าเตะพุ่งเตะเนี่ยเป็นท่ากดชาร์จนะฮะ เฮ้ยโอ้ระเบิดดีอากาศได้ ดูว่าเขาจะใช้ซุปเปอร์บ้างไหม โอ้ยเป็นท่าปล่อยพลังซุปเปอร์ อย่างนี้ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับ เรียบร้อยฮะเราก็ออกมาดูผลงานเพื่อนออกมาเคมเพื่อนนะ ปล่อยเพื่อนสู้แล้วนั่งเคมครับ เจอสตาร์แมนนี่เป็นสายบุกนะฮะสตาร์แมนนี่ร้ายฮะผมบอกเลยเผลอไม่ได้เผลอพุ่งใส่พุ่งใส่ฮะ <coughs> โอ้ยมากับไซมอนด้วยฮะ เจอมานี่ต้องป้องกันตัวไว้ก่อนครับ โอ้แต่มันแหมป้องกันตัวไม่ไหวแล้วอย่างนี้ เจอสลิงไปก่อน โอ้โห โอ้โหมันสไลด์สวน ไม่นี่ เจอนี่ไป เอายีน้ำมนต์ แรงซะด้วย เจอไปเด้ โดดทำไมเพื่อน โอ้โห ว่า โอ้เรียบร้อยเลย ไม่ถ้าจะแยบยกนี้ครับ ฝากความหวังไว้ที่นายแล้ว คุณโนแลน จริงๆตอนผมเล่นคนเดียวเนี่ยผมเล่นเทพนะแต่พอมาอัดคลิปเนี่ยทำไมผมยับก็ไม่รู้ฮะ เราไม่เป็นไรฮะเรามี เพื่อนช่วยครับคุณโนแลนนะโอ้โหเนี่ยมาเรียกแอซิดมายำฮะ มีเกตลูกมีเกตลูกสาวเลยลูกนี่แหละ พามขึ้นไปเป็นฟ้าลูก โอ้โหยังไงล่ะเท่สุดๆโอ้โห เวลสามยังโหด แหมเรียบร้อยฮะเรามีผู้ช่วยดีอย่างนี้ แต่สตาร์แมนนี่ก็น่าเล่นนะเป็นตัวบุกที่แบบว่าโหเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือด ไม่นะโทโนแลนโนแลนลูกพ่อ เอ้ย โอ้แพ้นิดเดียว เลือดติดหนึ่งมาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแก้ตัว ต้องค่อยๆฮะรอผนิตครับเกมต่อสู้นี่ ถ้าเรารอผนิตกับคอมนี่ก็ ไม่มีอะไรฮะนี่ฮะเรารอผนิตไปเรื่อยครับ จริงๆเล่นไม่ยากเกมต่อสู้ เราแค่รอผนิตอย่างเดียวครับ แต่ถ้าเราอยากสนุกก็เราก็เข้าไปลุยฮะ เป็นพื้นฐานแล้วเรื่องการผนิตเนี่ย จับไม่ได้ควงไม่ได้จับ ผมอยากจะจับมันให้ได้นี่แหละ คุ้มแล้วคุ้มแล้วจับได้คุ้มแล้ว เจอแหมพากระโดนพันนี่ครับมีแค่นี้เกมต่อสู้ ลงไปซะ EX เข้าไปEX เข้าไปไม่ตายอ่ะทำไมถึงไม่ตายอึดอึดแล้วอึดแล้ว แหมสไลด์ฟรี EX เอาตายแล้วเหรอผมนึกว่ายังไม่ตายนะเมื่อกี้ เสียเกรดฟรีเลย ยก3ครับ แต่ดีนะไอ้โหมดนี้ เราเล่น โหมดเนี้ย มันจะขยันใช้เกรดฮะมันจะไม่ค่อยใช้เวล3คอมอ่ะเพราะว่ามัน2ตัวสลับไปสลับมาฮะ ต่างคนต่างใช้ท่าไม่ตายมันก็ไม่ค่อยจะใช้เกรดเท่าไหร่ฮะเกรดเวล3เจอไว้ นี่เข้ามาโดนจับด้วยมา อีอ่ะ ยังไง อี จริงๆไอ้มุกเมื่อกี้ไดเข้าไปแล้วไม่โจมตีอ่ะมันเป็นมุกสำหรับการ mix up ไป50-50จับทุ่มนะฮะ อย่างที่ผมบอกว่า เนี่ยได้อย่างเงี้ยเห็นไหมไม่ on hit พอเราเขากาแล้วก็จับทุ่ม แต่เนี้ยคอมส่วนใหญ่มันมักจะถูกฮะเนี่ยมัน มักจะเดาถูก เนี่ยเห็นไหมพุ่งไปไม่ทำอะไรเลย มันก็จับทุ่มตัวเราแต่ถ้าเราพุ่งอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนนะ พุ่งไปแล้วอัดวันนี้มันใช้ทางไม่ตาย invincible ครับ เนี่ยเราก็เลือกได้ว่าจะพุ่งไปโจมตีหรือว่าพุ่งไปจับทุ่ม มา ผมขอดูอีกท่านึงก่อนเนี่ยไอ้ท่าไอ้นี่มันกดอะไรผมลืมแล้ว ท่าสว่านอ๋อ เฉียงหลังเฉียงหลังบีโอเค เดี๋ยวลองใช้ดู โอ้โอ้โอ้ แม่ไม่ทันได้ใช้ครับไปก่อน มีสามเกตนะโทโนโนโทโนแลนเรียกชื่อไม่เคยถูกเลย นี่ฮะมันไม่มีเกตให้ใช้เรียก summon ออกมาทำ mix up นะฮะเพราะว่าไอตัวสตาร์แมนผ่านเกตหมดแล้วครับ โอ้ยอย่างเงี้ยไม่น่ารอดฮะ โอ้ออกมาหมดเวลาพอดีครับก็เรียบร้อยฮะ เป็นไปตามแผนฮะ โอ้เจ้าเวทมนต์ดำนี่ เป็นสายเวทระยะประชิดนะครับเป็นตัวที่ combo ได้โหดมากครับผมเคยเจอ CPU มัน combo ใส่นะฮะ แต่เล่นยากครับเนื่องจากว่ามันประชิดจริงๆฮะแต่ combo โหดมากนี่ฮะดูมัน combo ฮะ แล้วไงไอ้ล็อกแมน ไฟบอลไฟบอลนะ โอ้โหมันดักจริงๆ หมายดักดีมาก โอ้โหคู่นี้ยังไงวะ เฮ้ยแพ้ได้เนี่ย โอ้โหมันจับสวน โอ้โห ทำหลับอะไรเรียกแอซิดมาช่วย ยับวะยับ ต้องเอาให้ โอ้ยไม่ได้จะเอาเลือดให้เยอะก็ไม่ได้ ผมจะบอกว่าต้องเอาให้เลือดมันเยอะที่สุดก่อนเพื่อเราจะออกมาครับ แต่เพื่อเราออกมาเพื่อเราก็เละฮะโอ้โหดูมันประสานฮะคอมโบโอ้โห เป็นไงล่ะมันจับคู่ถูกเลยนะ จะเวทมนต์ดำระยะประชิดแล้วก็ล็อกแมนสายโซน ดูมันดูมันดูมันฮะดูมัน ดูมันแอซิดกัน โทนแลนสู้เขาลูก ดีมากลูก มีเกตแล้วก็แชร์ไปลูก เก็บไปสักตัวหนึ่งก่อนลูกไอ้แบ็คเมย์เนี่ยละลายลูกโอ้โหดูมันคอมโบเจอไปได้ เก็บสักตัวหนึ่งก่อนลูกเร็วดีมากดีมาก โอ้โหสลับล็อกแมนลงมา อีก8 วิลูก สู้เขาโอ้โหมึง <laughs> นุกแฟร์ มึงโหดมึงโหด โอ้โหดูมันผนิตอย่างนี้ โอ้โห อ๋อ hitbox มันคือว่า hitbox มันไอ้นี่ไง hitbox มันใหญ่ออกก่อน ตัว hitbox ของมันนี่คือจะออกก่อนตัวท่า ต้องระวังฮะเราสวนมันไม่ได้เลยไอ้จอมเวทมนต์ดำนี่ โอ้ยออกเริ่มออกคอร์สหลอกด้วย คนทำเกมแม่งยังโหดอ่ะ ขอก่อนแล้วกัน ตัวพองไป หนึ่งศพ ศพแรกผ่านไปศพสองว่าไงวะ โอ้โหไม่ได้เลยเว้ยมึงจะคอมโบเลย นักหนา โอ้โหมึงโอเฮด้วย กูอยู่มึงทำอะไรไม่ได้เลย ทุนแลนสู้เขาลูก พอฝากของไว้ที่ลูก จอมเวทไอ้จอมเวทดำมันโหดมากอ่ะ โอ้โหแล้วเข้าคู่กับล็อกแมนนี่คือบรรลัยเลยครับ ดีนะเนี่ยเพื่อนเราโหด โอ้ยไม่น่าเปรี้ยวเล่นหมดทีมเลย <laughs> ไอ้เวนเอ้ย พันอยู่จังหวัดไหนได้มั่ง โอ้โหดูมันเรียกเพื่อน มันดีมากตัวมันดีมาก คือไปสวนกับมันท่ามันสวนไม่ได้เลยฮะ อยากจะ mix up ไอเวน ดูมันห่วยเกิน มึงเข้ามาอีกกูทุ่มเลยนะมึงทุ่มก่อนทำหลับเวน ไปแม่กาได้ โอ้โหบัตเตอร์ โดนไปเด้ อย่างน้อยก็ขอส่งต่อให้เพื่อน ส่งต่อให้เพื่อนหน่อย เอาหน่าเอาหน่าเพื่อนเราเลือดเยอะกว่า หัวออกมาโดนเลยนะมึง เฮ้ย อย่าทำอย่างนั้น combo ไปแหมไม่ยอม combo ไปแล้วหนึ่งศพ เดี๋ยวล็อกแมน อย่าไปเข้าตรงๆลูก มันโหดลูก ล่อนไป จับทุ่มเยี่ยม ไม่ได้มึงนี่กูเละเทะ กองเลื่อนกองเลื่อนนะ ครับก็คิดซะว่าคนเล่นก็ <laughs> พึ่งพาอาศัยระบบนะฮะ เจอริวฮะริวนี่ผมลองเล่นแล้วไม่ไหวฮะ ไม่เข้าใจครับ และริวนี่ อ๋อแอซิดเป็นตัวมันด้วยเป็นเงามัน ไม่เก่งเท่าไหร่นะริวผมว่าก็ ไม่รู้เล่นกับคอมมันไม่เก่งอ่ะ อันนี้ผมพลาดเองครับ แปลกแปลกไอ้น้อง เฮ้ย แหมสไลด์ดีเลย โอ้ เรียกมาเลย เยอะแยะ นี่แหละ ไม่ยากไม่ยากแหมบอกไม่ยากปุ๊บ อ๋อมีเพื่อนมาดึงเฟรม อะไรอะไรอะไร โอ้เขาไปโดนมันเว้ย โอ้ยทุ่มอะไรกันเยอะแยะ เข้ามาในระยะก็โดนไม่ตายทุ่มเด้ เข้ามาอีกไหม เข้ามา นั่นแหละเอ้า หลุดได้ไงอ๋อสงสัยตัวมันโดนผลักออกไปฮะ ระยะจับมันก็หลุดไป เจอสลิงเข้าไปน้อง อะไรเปลี่ยนตัวมาไหมเปลี่ยนตัวไหม โอ้ยลงหลังแล้วสไลด์เหรอ เจอไปเด้ แหมแท็กดีจริงๆนะมึง โอ้ คืองงกับการแท็กมันฮะหน้าหลังนี่ นี่เลยดีกว่า เอ้ยเจอระเบิดไป อันนี้เป็นกานะเป็นกาแท็กนะคือกาแล้วกด แหม มัวแต่พูดไม่ได้ฮะ เดี๋ยวจะดิ้งออกมุมก่อน เดี๋ยวเพื่อนมามั่ง ขอไปพักก่อน ยังไงเพื่อน ไหวไหมเพื่อน เปลี่ยนตัวได้นะเปลี่ยนตัวได้นะ เปลี่ยนมาทำไมเปลี่ยนมาทำไมเปลี่ยนมาเพื่อ ใช้ท่าไม่ตายแม่เอ้ยหลบท่าไม่ตายทำไม ตึงดึง อันนี้ก็ง่ายฮะ อันนี้เหมือนจะจบแล้วนะ ใช่น่าจะจบแล้วฮะ มาเดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวเล่นดูมั่งเนอะ ขำๆขำๆเดี๋ยวรอบนี้เอานี้ฮะโทโนแลนเป็นตัวแรกมั่งแล้วก็เอาผู้ช่วยเป็น มาริโอแล้วกันเนอะ รอบนี้ขำๆฮะ ไอ้ท่ามันกดอะไรวะลืมแล้ว <laughs> ไอ้หมายถึงท่าไม่ตายมานะ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ คอมโบดีฮะ เนี่ยไฟบอลกดแค่ควงฮะไม่ยากไฟบอลกดควง เกรดไม่เต็มนาที มันจะตายก่อนเกรดหรือเปล่าเนี่ย เกรดมาแล้ว แม่บอกท่านี้อีก ซุปเปอร์มันกดไงวะเดี๋ยวไปดูก่อนนะไอ้ท่ารู3จำไม่ได้ฮะเล่นเมื่อวานวันนี้ลืม โอ้เชียงหลังเชียงหลัง AB โอเคเดี๋ยวไปเจอตัวหน้า ไม่ได้เรียกมาริโอเลย เย่ นี่ไงเรา นี่ไงเรา นี่ไง combo นี่ ตัวมันโหดบอกแล้วตัวมันโหด เป็นตัวที่เล่นง่ายดีฮะ แหม งัดผิดงัดผิด นี่ไงเรา somersault ไปเด โอ้โอ ใช้ boost เหรอ มาริโอไม่ fireball นี้ก็ แหม กำลังจะบอกว่ามึงไม่ fireball นี้ก็เสร็จกู รอดไม่ได้ฮะนี่ไง somersault แรกกันไปฮะ เจอแหม ถีบ dive kick rider kick อะไรโอ้เพื่อนโอ้ ไปแล้วหนึ่งศพ อย่าเพิ่งตายเกรดฉันเต็มแล้ว นี่แหละส่งสู่สวรรคาลัย เรียบร้อยฮะ Sky High Kick โอเคครับ ก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะฮะ จะจบตรงนี้สวยฮะเดี๋ยวเอาไปแพ้เขินอีก โอเคครับก็ เกมดีฮะมีหลายตัวละครที่น่าเล่นเลย ก็ไปลองหามาเล่นกันดูนะฮะก็ไม่มีอะไรจะพูดมากครับเกมนี้ สนุกจริงครับ เดี๋ยวว่างๆอาจจะลองเล่นตัวละครอื่นให้คล่องๆนะฮะแล้วก็ มาเจอกันใหม่นะฮะ เมื่อกี้เราทีมเดียวกันตอนนี้ไม่ใช่ละเพื่อน โอ้โห โอเคครับก็แค่นี้นะฮะ ขอเล่นก่อน เมื่อกี้คอมโบได้จริงๆถ้ามีเกรด ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ